ศิลปินเดียวศิลปินเหี่ยว เหมือนเดิมค่ะที่เดิมเวลาเดิมคือรถติด วันนี้วันจันทร์นะคะ เชื่อไหมเช้านี้ติเลือกเสื้อตั้งหลายตัว สุดท้ายเดี๋ยวก็มาจบที่ตัวนี้เพราะว่า เรียบที่สุด <laughs> ตัวอื่นเนี่ยยับยุยี่ ยังไม่ได้รีดผ้านะคะ เมื่อคืนเรามาลองเล่นผมม้าดู เข้าใจผิด ตัดม้าไม่ได้อะ เห็นไหมเส้นกระตอยนี่ ก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า ลงตัวเองน่าเกลียดอย่างนี้ยังไม่มีใครมอง ลงตัวเองไอ้ร้องเพลงเขาจะโดนป่ะเนี่ย ฟัง999ไป โอ้ผมติไปตัดจะสั้นเลยมั้ย ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ไม่มีอะไรทำก็เลยเท่าไหร่ละอุ้ยตาย3ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย3แล้วค่ะเขียวแล้วบ๊ายบาย